วันนี้จะพามาเที่ยววัดผาตากเสื้อกันค่ะ วัดผาตากเสื้ออยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ อยู่อำเภอสังคมนั่นเองค่ะ วัดผาตากเสื้อนะคะ จะล้อมรอบไปด้วยภูเขาค่ะ จะเป็นภูเขาเขียวขจีมาก เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนค่ะ ดูสิทุกคนสวยมากค่ะ ฝั่งตรงข้ามของวัดผาตากเสื้อจะเป็นประเทศลาวนะคะ ภูเขาบ้านเขายังสวยมากๆค่ะ และจุดเด่นของวัดผาตากเสื้อนี้จะเป็นสกายวอล์กเดี๋ยวลูกเปิ้ลเอามาให้ดูเลย วันที่เปิ้ลไปอ่ะบรรยากาศดีมากๆค่ะ ไม่มีแดดเลย น่าเที่ยวสุดๆ และด้านบนนะคะก็จะมีพญานาค มีสีชมพูกับสีทองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้มาอย่าลืมแวะขึ้นมาด้านบนนะคะ เดินอีกนิดนึงก็จะมาเจอค่ะ เราเดินมาอีกสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเจอโบสถ์ใหญ่ค่ะ ก็จะมีพญานาคทางขึ้นบันไดนะคะ เป็นสีรุ้ง เดี๋ยวเปิ้ลถ่ายให้ดูใกล้ๆ ท่านสวยจริงๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาอย่าลืมแวะมานะคะ นี่ที่นี่มีเจ้าตูบด้วย น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ น้องไม่กลัวคนเลยนะ